Our ancestors dreamed of peace. But all we know now is war. One day, one day my name shall echo through these valleys. How much blood has been spent? And yet unity is still so far from reach. Are we no better than the Han? Are we as savage as they say? Without unity, we will all fall. No. No surrender! No surrender! There will be one tribe! One king!
สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็จะมาสรุปเนื้อหาของ DLC ม่านใต้นั่นเองนะครับซึ่งเผ่าม่านใต้เนี่ยก็จะเป็นเผ่าของเบ้งเฮ็กนั่นเองก็จะเป็นหนึ่งในตัวละครที่มีบทบาทในช่วงสามก๊กนั่นเองนะครับซึ่งในตอนนี้ก็มีเปิดเผยข้อมูลออกมาเยอะแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าครับว่าในส่วนของม่านใต้นั้นจะมีการอัปเดตอะไรบ้างนะครับ ในส่วนแรกเลยนะครับก็คือเผ่าม่านใต้ทั้งหมดสี่ฝ่ายนะครับที่เพิ่มเข้ามานั่นเองนะครับ ก็จะมีเบ้งเฮ็ก จงหยงฮูหยินนะครับ ปกลกไต้อ๋อง แล้วก็สโมโคนะครับทั้งหมดสี่ฝ่ายนั่นเองนะครับซึ่งทั้งสี่ฝ่ายนี้ก็จะมีแนวทางการเล่นที่แตกต่างกันไปด้วยนะครับอย่างเช่นเบ้งเฮกนะครับก็จะเป็น King of the King นะครับก็คือ เบ้งเฮกเนี่ยจะต้องทำการรวบรวมพันธมิตรหรือรวบรวมเผ่าม่านใต้ที่เหลือนะครับให้เป็นหนึ่งเดียวนั่นเองในส่วนของเผ่าม่านใต้นะครับจะเล่นได้ในแคมเปญในช่วงปี หนึ่งเก้าศูนย์ ถึงปี หนึ่งเก้าสี่ นะครับ หรือ สามสิบ ปีก่อนถึงเหตุการณ์ของเบ้งป่าเบ้งเฮกนั่นเองนะครับ เป้าหมายหลักของเผ่าม่านใต้นะครับก็คือจะต้องรวบรวมทั้งหมด สิบเก้า ชนเผ่าให้เป็นหนึ่งเดียวให้ได้นะครับ เพื่อที่จะสร้างอาณาจักรของตัวเองขึ้นมานะครับไม่ว่าจะเป็นการทำพันธมิตรหรือการทำเมืองขึ้นหรือว่ายึดดินแดนของศัตรูก็ได้นะครับอันนี้ก็แล้วแต่ผู้เล่นเลยนะครับว่าจะเล่นแบบไหนเนาะถ้าอยากสันติก็อาจจะทำเป็นพันธมิตรกันแล้วก็ค่อยผนวกดินแดนก็ได้นะครับหรือ จะประกาศสงครามใส่แม่งเลยแล้วก็ยึดแม่งเลยก็ได้นะครับแต่ทีนี้ ประเด็นก็คือมันจะมีผังเทคโนโลยีของเผ่าม่านใต้นะครับที่มันจะเป็นตัวกำหนดด้วยนะครับว่าเราจะเล่นไปในแนวทางไหนนะครับ ในส่วนต่อมานะครับก็คือการขยายแผนที่แคมเปญนั่นเองนะครับในส่วนของอัปเดตใหม่เนี่ยก็จะมีการขยายแผนที่ด้วยนะครับก็คือเป็นการขยายแผนที่แถบทางใต้นะครับก็จะขยายพื้นที่ออกไปนะครับแล้วก็พื้นที่ที่ขยายออกมาเนี่ยก็จะเป็นพื้นที่ที่เป็นพื้นที่ของม่านใต้ด้วยนะครับจึงทำให้พื้นที่แถบนี้ถ้าหากว่าเราเล่นฝ่ายฮั่นนะครับแล้วเข้ามาในดินแดนนี้ ก็จะทำให้โดนติด debuff ด้วยนะครับอย่างเช่นอาจจะเดินทัพได้สั้นลงเสบียงหมดไวมากขึ้นหรืออาจจะติดพิษจากพื้นที่แถบนี้ด้วยนะครับฝ่ายที่เป็นเผ่าม่านใต้นะครับถ้าหากว่าอยู่ในพื้นที่แถบนี้ก็จะทำให้รบเก่งมากขึ้นเคลื่อนพลได้ไวมากขึ้นสู้โจมตีได้ดีมากขึ้นด้วยนะครับแต่ในขณะเดียวกันถ้าฝ่ายม่านใต้บุกขึ้นเหนือนะครับไปยังดินแดนของพวกฝ่ายฮั่นนะครับก็จะทำให้ติด debuff มากขึ้นนะครับแล้วก็ทำให้รบได้ยากมากขึ้นนั่นเอง ก็ได้อย่างที่อย่างนะครับในส่วนของเผ่าม่านใต้เนี่ยก็จะไม่มีกำแพงเมืองด้วยนะครับจึงทำให้การป้องกันเมืองทำได้ยากนิดนึงนะครับก็ต้องทำใจในส่วนนี้ด้วยนะครับเพราะว่าชาวม่านใต้เนี่ยเป็นแค่ชนเผ่านะครับไม่ได้เป็นสังคมเมืองแบบชาวฮั่นนะครับจึงไม่แปลกที่จะไม่มีการสร้างกำแพงเมืองนั่นเองนะครับ ในส่วนของแม่ทัพเผ่าม่านใต้นะครับจะไม่มีการแบ่งสีแบบฝ่ายฮั่นหรือฝ่ายโจรผ้าเหลืองนะครับเราสามารถเลือกได้เองเลยนะครับว่าเราจะเอาแต้ม skill เนี่ยไปอัพที่สายไหนบ้างนะครับอย่างเช่นเราอยากจะเน้นตัวละครนี้ไปที่สายเหลืองนะครับเราก็อัพไปที่สายเหลืองได้เลยแต่ว่ามันจะต้องมีเงื่อนไขเพื่อปลดล็อกด้วยนะครับอย่างเช่นอาจจะดวลชนะแม่ทัพทั้งหมดห้าครั้งหรืออาจจะต้องไปทำการปราบปรามศัตรูฝ่ายนี้นะครับเพื่อที่จะปลดล็อก skill นี้ขึ้นมานะครับอย่างนี้เป็นต้นเนาะอันนี้ก็ต้องไปตามดูในเกมนะครับว่ามีอะไรบ้างเนาะซึ่งในส่วนนี้ผมยังเปิดเผยมากไม่ได้นะครับเดี๋ยวต้องไปรอดูที่ตัวเกมเอาเองนะครับ ส่วนต่อมานะครับแม่ทัพเผ่าม่านใต้เนี่ยสามารถขี่ช้างได้หมดเลยนะครับซึ่งภาคนี้เนี่ยมีช้างด้วยจากตอนแรกที่มีข่าวลือออกมานะครับว่าในเผ่าม่านใต้นี้จะไม่มีการขี่ช้างนะครับแต่ตอนนี้เราสามารถขี่ช้างได้หมดแล้วนะครับซึ่งไม่เฉพาะแค่เผ่าม่านใต้อย่างเดียวนะครับพวกขุนศึกคนอื่นๆก็สามารถขี่ช้างได้เหมือนกันนะครับอย่างเช่นเราอาจจะเอาลิโป้มาขี่ช้างก็ได้นะครับ แต่ข้อเสียของการขี่ช้างก็คือจะไม่สามารถกดดวลได้นะครับแล้วก็ skill บาง skill ก็จะไม่สามารถใช้ได้ด้วยนะครับแต่สิ่งที่ได้มาก็คือช้างเนี่ยจะเป็น unit ที่โหดมากนะครับอีกทั้งเรายังได้ skill พิเศษจากช้างด้วยนะครับถ้าหากว่าเราเอาขุนศึกมาขี่ช้างนั่นเองนะครับ ในส่วนของ unit นะครับก็จะมีการเพิ่ม unit ใหม่ๆเข้ามาด้วยนะครับสำหรับเผ่าม่านใต้เนาะหลักๆเลยก็คือพลเกราะหวายนะครับ ถ้าหากว่าใครอ่านสามก๊กมานะครับผมบอกได้เลยว่ากรี๊ดแน่นอนเพราะว่าพลเกราะหวายนี่เป็น unit หนึ่งนะครับที่ขงเบ้งนี่โอ้โหปวดหัวเลยเพราะว่าฟันแทงแทบไม่เข้านะครับ แต่ข้อเสียก็คือแพ้ไฟหนักมากส่วนขงเบ้งก็สร้าง Juggernaut นะครับมาต่อสู้นั่นเอง ส่วนต่อมานะครับก็คือ unit เสือนั่นเองนะครับก็จะเหมือนกับหมาในภาคอาเจล่าหรือโรมนั่นเองนะครับเพียงแต่ว่ามีความสามารถที่รุนแรงกว่าหมาเยอะเลยนะครับคือมันสามารถในการวิ่งกัดแล้วก็ลด morale ศัตรูได้นะครับอีกทั้งถ้าหากว่าศัตรูเป็นทหาร tier แรกนะครับก็จะทำให้ฝั่งศัตรูเนี่ยวิ่งหนีในทันทีเลยนะครับถือว่าเป็น unit ที่น่ากลัวมากส่วนต่อมานะครับก็คือพลกระบองยักษ์ติดไฟนั่นเองนะครับซึ่งหน่วยนี้ก็จะเป็นหน่วยที่จะตีแรงมากและยังสร้าง debuff เกี่ยวกับไฟด้วยนะครับเหมือนกับทหารที่เดินอยู่ในป่าที่ติดไฟนั่นเองนะครับซึ่งอันนี้ก็ถือว่าโหดมาก ส่วนต่อมานะครับถึงแม้ว่าเราจะมีการอัปเดตในส่วนของเผ่าม่านใต้แต่ว่า ฝ่ายฮั่นก็มีการอัปเดตเหมือนกันนะครับ ก็คือรถไฟจักรนอตนั่นเองนะครับ ซึ่งก็เป็นรถพ่นไฟที่ขงเบ้งได้นำมาใช้เพื่อต่อสู้กับเผ่าม่านใต้นั่นเองนะครับ แล้วก็มี unit ส่วนอื่นๆอีกนะครับ อันนี้ผมจะไม่กล่าวถึงแล้วกัน เพราะว่ารอให้ผู้เล่นไปเจอในตัวเกมเองนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเป็นการ spoil มากเกินไปเนาะ ส่วนต่อมานะครับก็จะมีด่านนั่นเองนะครับ ซึ่งในการอัปเดตใหม่ครั้งนี้จะมีด่านอยู่ทั้งหมด เก้า ด่านนะครับ โดยเฉพาะด่านเฮาโลกัวนะครับ ที่ตอนแรกไม่มีใช่ไหมครับ ตอนนี้มันมีเพิ่มขึ้นมาแล้วนะครับ และก็มีด่านอื่นๆที่สำคัญเพิ่มขึ้นมาเรียบร้อยแล้ว ซึ่งอันนี้ก็จะทำให้ตัวเกมมีการเล่นที่แตกต่างออกไปจาก patch เก่าๆนั่นเองนะครับ และเราจะไม่สามารถล่องเรือผ่านลั่วหยางได้แบบง่ายๆสบายๆแล้วนะครับ ตอนนี้เราจะต้องบุกตีด่านอย่างเดียวนะครับ เพราะว่าในพื้นที่แถบลั่วหยางเนี่ยมันจะมีสิ่งกีดขวางหรือพื้นที่น้ำตื้นนะครับ ที่ทำให้เราไม่สามารถเอากองทัพล่องเรือผ่านได้นั่นเองนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าเราก็ต้องทำการบุกตีด่าน จึงจะสามารถผ่านไปลั่วหยางได้นั่นเองนะครับ บอกได้เลยว่าสนุกแน่นอนรอบนี้นะครับ มีการอัปเดตด่านเข้ามาแบบนี้บอกเลยว่ามันแน่นอนครับ ในส่วนของด่านนะครับ ถ้าหากว่าดูในรายละเอียดแล้วเนี่ย ด่านเนี่ยผมบอกได้เลยว่าตียากมาก เพราะว่ามันมีทั้งเครื่องยิงหิน มีทั้งกับดักนะครับ ที่เยอะมากนะครับ และสามารถปลุกตีได้เพียงแค่ทางใดทางหนึ่งเท่านั้นนะครับ ซึ่งมันจะแตกต่างจากเมืองนะครับ ที่เราสามารถเลือกจุดที่อ่อนแอที่สุดในการโจมตีได้นะครับ แต่สำหรับด่านเนี่ย บอกได้เลยว่าบุกได้แค่ทางเดียว และถ้าตีไม่แตกเราก็เละนะครับ บอกเลย ก็อาจจะต้องใช้กำลังนิดนึงนะครับ เพราะว่าด่านแต่ละด่านเนี่ยโคตรแข็งผมบอกเลย โดยเฉพาะด่านเฮาโลกวนนะครับ ลองนึกสภาพว่าเจอลิโป้มาคุม แล้วเราบุกเข้าไปจะเหลืออะไรล่ะจ๊ะ ลองคิดดูนะครับ ทีนี้ในส่วนของแผนที่นะครับ ก็จะมีการขยายพื้นที่ทางเหนือด้วยนะครับ และก็มีการปรับเปลี่ยนพื้นที่และเมืองใหม่ด้วยนะครับ อย่างเช่น เพิ่มเหลียวตงนะครับ หรือพื้นที่แถบเกาหลีเพิ่มขึ้นมาด้วยนะครับ แต่ว่าเป็นพื้นที่ทางเหนือเนาะที่ติดกับเกาหลีนะครับ ในส่วนต่อมานะครับก็คือการเพิ่มเมืองฮูโตของโจโฉนั่นเองนะครับ มีการเพิ่มเมืองแห่ผือเข้ามาในเกมด้วยนะครับ มีการปรับเปลี่ยนเหอตงซานตงเพิ่มขึ้นมาด้วยนะครับ อันนี้ก็ต้องไปตามดูกันเอาเองนะครับว่ามีการปรับเปลี่ยนอะไรบ้างเนาะ ผมจะไม่เจาะลึกนะครับในส่วนนี้เพราะว่าผมยังเปิดเผยมากไม่ได้นะครับ ก็เดี๋ยวต้องรอทางทีมงานเขาเปิดเผยมาด้วยนะครับ ทีนี้ส่วนต่อมานะครับก็คือในส่วนของ ดี แอล ซี ฟรีนะครับที่จะมาพร้อมกับ ดี แอล ซี ม่านใต้นะครับก็คือซือเซี่ยนะครับหรือเว่ยหยานนั่นเองนะครับ ซึ่งปกติแล้วพี่แกก็จะอยู่ทางใต้นะครับไม่ได้ทำสงครามกับใครเนาะแต่ตอนนี้เราก็สามารถเล่นพี่แกได้เรียบร้อยแล้วสำหรับ ดี แอล ซี ฟรีนี้ก็จะมาพร้อมกับ ดี แอล ซี ม่านใต้เลยนะครับก็สามารถไปรับฟรีได้ที่หน้า Steam นะครับ ในส่วนต่อมานะครับก็คือการเพิ่มขุนศึกใหม่เข้ามานั่นเองนะครับ ก็จะมีลิยูซุนฮิวแล้วก็อุยเอียนนะครับก็จะเป็นสามตัวละครสำคัญที่เพิ่มเข้ามานั่นเองนะครับ แต่ในอนาคตเนี่ยก็อาจจะมีเพิ่มเข้ามาอีกนะครับอันนี้เดี๋ยวต้องรอทางทีมงานเนาะผมก็ยังเปิดเผยมากไม่ได้นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับข้อมูลเนื้อหาของ DLC เผ่าม่านใต้นะครับแล้วก็อัปเดตใหม่ๆที่จะเพิ่มเข้ามาในวันที่สามนี้นั่นเองนะครับซึ่งจริงๆแล้วผมก็อยากจะเปิดเผยข้อมูลให้มากกว่านี้นะครับเพียงแต่ว่าตอนนี้ยังติดสัญญาอยู่นะครับจึงไม่สามารถเปิดเผยข้อมูลมากกว่านี้ได้นะครับถ้าหากว่าใครต้องการรู้ข้อมูลที่มากกว่านี้นะครับก็สามารถไปที่กลุ่ม ไทย Total War สอง Group of Warfare ได้นะครับทีนี้เดี๋ยวตัวเกมเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะได้มาไม่เกินในอาทิตย์หน้านะครับซึ่งก็สามารถติดตามรับชมได้นะครับว่าผมจะเล่นฝ่ายไหนในเผ่าม่านใต้นะครับโอเคสำหรับ part นี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามช่องผมด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ part หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม
There will be one tribe! One king!